วันนี้ทุกคนเลือกงานเพราะเงินหรือเลือกงานที่ทำให้คุณมีความสุขกันคะ ถ้าวันนี้คุณเลือกงานที่ทำให้คุณมีเงิน คุณจะพบว่างานที่คุณเลือกเพราะเงินนั้น อาจไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขในการทำ อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะเปลี่ยนงานใหม่ อยากจะหาที่ทำงานใหม่ที่ทำให้คุณมีความสุขขึ้นเรื่อยๆ แต่เงินนั้นก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่คุณจะมองข้ามไปไม่ได้ แต่การที่คุณเลือกงานเพราะเงินนั้นจะทำให้งานที่คุณทำนั้นไม่มีความยั่งยืน และคุณเมื่อไม่พึงพอใจคุณก็จะเกิดการเปลี่ยนงานไปเรื่อยๆ ในขณะที่คนที่เลือกงานที่ทำให้เขามีความสุข จะทำให้เขามีความสุขในการทำงาน ทำให้เขามีแรงบันดาลใจ แรงผลักดันที่จะทำให้เขาก้าวเข้าใกล้สู่เป้าหมายมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะยากขนาดไหน ไม่ว่าจะต้องพยายามขนาดไหน ทำขนาดไหน เขายินดีเพื่อที่จะทำ เพราะสิ่งนั้นทำให้เขามีความสุข และมากไปกว่านั้นคือสิ่งนั้นทำให้เขาก้าวเข้าใกล้สู่เป้าหมายเขามากยิ่งขึ้น ซึ่งทำให้เขาสามารถเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้เร็วกว่าคนที่เลือกงานเพราะเงินค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนลองคิดกันดูนะคะว่าระหว่างเลือกงานเพราะเงินกับเลือกงานที่ทำให้คุณมีความสุขและก้าวเข้าใกล้สู่เป้าหมาย